สวัสดีครับพี่น้องชาวสองล้อทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งเบรกนะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะประสบปัญหาเรื่องเบรกผ้าเบรกกินไม่ balance ผ้าเบรกกินหนึ่งข้างผ้าเบรกกินไม่เต็มนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาบอกขั้นตอนการตั้งเบรกให้นะครับผม ครับสำหรับเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในการตั้งเบรกนะครับผมก็มีอยู่ไม่กี่ชนิดครับผมก็ อย่างแรกเลยครับ หกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับผมใช้สำหรับการปลดสายนะครับแล้วก็ล็อกสายนะครับ หกเหลี่ยมครับผมเบอร์สี่ใช้สำหรับตั้งผ้าเบรกตัวฝักผ้าเบรกให้ขนานกับขอบล้อนะครับผม แล้วก็หกเหลี่ยมเบอร์สามครับใช้สำหรับการตั้ง balance เบรกซ้ายขวานะครับผม แล้วก็ คีมสำหรับล็อกปิดปลายสายนะครับ แล้วก็เสริมนิดนึงตัว หกเหลี่ยมแบบสามก้านนะครับผมเพื่อความสะดวกนะครับเผื่อใครใครมีก็ใช้ตัวนี้ก็จะสะดวกนิดนึงนะครับ ขั้นตอนการตั้งเบรกนะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ยปลดสายเบรกออกก่อนนะครับผมโดยใช้เครื่องมือของเรานะครับหกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับผม คลายสายออกนะครับ ให้พอหลวมก็ได้ครับ หลวมแล้วขยับได้จากนั้นเนี่ยเราเอามือนะครับผมบีบก้ามเบรกเอาไว้ครับผม แล้วดึงสายให้พอตึงประมาณ ตึงมือนิดหนึ่งก็ได้ครับ ให้ระยะห่างเบรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ข้างละ สองถึงสาม มิลลิเมตรนะครับผม จากนั้นเนี่ยใช้หกเหลี่ยมเบอร์ห้าล็อกครับ ล็อกสายเอาไว้นะครับโดยการขันบีบเข้าไป พอแน่นแล้วปุ๊บ เราลองบีบเบรกดูนะครับผม จะสังเกตว่ากินไม่เท่ากันนะครับผมทั้งสองด้าน ทีนี้เราก็มาดูที่ ตัวผ้าเบรกครับว่าสัมผัสกับขอบล้อเนี่ย ได้ขนานกับตำแหน่งที่อยู่ที่ขอบล้อหรือไม่นะครับผมโดยการใช้หกเหลี่ยมเบอร์สี่ครับผมขันที่ฝักผ้าเบรกครับ ต้องคลายออกนะครับผม แล้วก็ เอามือบีบบีบบีบก้ามเบรกไว้ครับผมทำทีละหนึ่งด้านนะครับผม วัดระยะให้ผ้าเบรกเนี่ยอยู่ในแนวขนานกับขอบล้อนะครับผม บีบเบรกเอาไว้นะครับผม แล้วขันล็อกครับ นี่เช่นกันครับคลายออกนะครับให้หลวม หลวมประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็วัดระยะนะครับ บีบเบรกครับ เนี่ยครับสังเกตให้ผ้าเบรกนะครับอยู่ในแนวขนานกับขอบล้อพอดีนะครับไม่ควรเกยขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับผมจะโดนยางทำให้ยางเสียหายหรือยางเราเกิดระเบิดได้ หรือต่ำเกินไปผ้าเบรกก็จะไปกินถูกขอบล้อที่ไม่สุไม่ถูกต้องนะครับ นี่ครับอยู่ให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ครับจัดให้ดีบีบเบรกไว้ครับ จากนั้นเนี่ย ล็อกเบรกเข้าไปครับ นี่ครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาดู balance ซ้ายขวานะครับให้มันเท่ากันเนี่ยโดยการใช้ชุด หกเหลี่ยม เบอร์สามนะครับผม ไขตรงตำแหน่งเบรกนะครับผมด้านบนนี้ มันจะเป็นการตั้งซ้ายขวานะครับผม ว่ากินผ้าเบรกกินเท่ากันไหมนะครับ แล้วก็ขันดูครับตอนนี้เนี่ยด้านนี้กว้างกว่าด้านนี้แคบกว่านะครับเราก็ ขันให้เขาขยับไปครับ ขันทวนเข็มนะครับเขาจะขยับเข้าไป นี่ครับ ตั้งซ้ายขวาครับ นี่ครับ พอได้ตำแหน่งเสร็จปุ๊บ เราก็เช็คน็อตให้แน่นทุกตัวนะครับ เก็บงานเล็กน้อยใส่ จุกปิดปลายสายนะครับผม เข้าไปทำลูก ใช้ครีมย้ำหัวนิดนึง ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการตั้งเบรกนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำทั้งล้อหลังแล้วก็ล้อหน้าด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเบรกที่ balance ดีเบรกหนึบได้ใช้กันนะครับผม ก็ลองศึกษาแล้วลองทำดูเองที่บ้านได้นะครับผม